ไม่เคยลืมเผยโมเมนต์น่ารักอั้มพัชราภาได้เจอกับอดีตผู้จัดการคนแรกที่พาเข้าวงการ เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะรู้จักเธอคนนี้กันเป็นอย่างดีสำหรับซุปตาตัวแม่ของวงการบันเทิงไทย อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ที่โลดแล่นและมีผลงานละครสร้างชื่อหลายต่อหลายเรื่องจนตอนนี้มีแฟนคลับติดตามไปทั่วบ้านทั่วเมืองและขึ้นชื่อว่าเป็นซุปตาตัวแม่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็เป็นที่น่าจับตามองของบรรดาชาวเน็ตไปซะทุกเรื่อง แม้ว่าปัจจุบันอั้มพัชราภาจะอายุได้ 43 ปีแล้ว แต่ความสวยความฮอตของเธอก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลย ซึ่งล่าสุดทางแฟนเพจของอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ก็ได้มีการออกมาเผยคลิปเป็นคลิปที่ครั้งหนึ่งอั้มพัชราภาบังเอิญไปเจอกับอดีตผู้จัดการคนแรกของเธอ ซึ่งถือได้ว่าเป็นคนที่พาอั้มพัชราภาเข้าวงการทำให้เราได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของสาวอั้มสำหรับอดีตผู้จัดการส่วนตัวของสาวอั้มนั้นก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่พาเจ้าตัวเข้าสู่วงการบันเทิงไทย โดยสาวอั้มเข้าสู่วงการมาได้เพราะว่าพี่เมย์ที่ทำโมเดลลิ่งส่งมาให้ประกวดมิสแฮกและคว้าตำแหน่งชนะเลิศปี 1997 มาครองได้สำเร็จ พอได้เข้าประกวดปุ๊บก็มาอยู่กับพี่อุ๊บบ้าง ก็แค่ช่วงเวลานั้น พอตอนหลังประกวดรอบสุดท้ายชนะ ทางแฮกก็ให้ไปอยู่กับพี่แก้วพรีเมียร์แทน และพี่แก้วก็พาอั้มไปช่อง 7 และก็กลายเป็นซุปตาที่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทางโซเชียล ก็มีบรรดาชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความเห็นชื่นชมกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นน่ารักตลอดเลยคนนี้ รักเลย พี่น่ารักตลอดเลยค่ะ เวลาเจอยิ้มพี่อ้ำน่ะใจละลาย ยิ้มตามทุกครั้ง น่ารักตลอดเลย